รู้ไหมคะว่านอกจากแสงแดดแล้ว ตัวการร้ายที่ซ่อนอยู่ในอากาศอย่างเช่น ฝุ่น PM 2.5 และมลภาวะก็ทำให้เราเป็นฝ้าได้ ซึ่งตัวการที่อยู่ลึกเข้าไปข้างในจริงๆแล้วก็คือสารอนุมูลอิสระ ซึ่งสารอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็คือต้นเพลิงที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยอักเสบและเสียหาย ส่วนปัจจัยอื่นๆ เช่นฮอร์โมนก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนน้ำมันที่ช่วยกันโหมให้ไฟลุกโชน วิธีแก้เนี่ยให้ทำ2อย่างควบคู่กัน 1. ป้องกันต้นเพลิงด้วยการใส่เกราะให้กับผิวด้วยการทาครีมกันแดดทุกวัน แนะนำว่าควรเลือกครีมกันแดดที่นอกจากจะป้องกันรังสี UV แล้ว ควรป้องกันความร้อน แสงสีฟ้า และที่สำคัญก็คือป้องกันอนุมูลอิสระด้วย ป้องกันขั้นสุดไปเลย อย่าลืมเช็คเปอร์เซ็นต์ของสารออกฤทธิ์ที่ใส่มาด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมาก 2. ส่งซุปเปอร์ฮีโร่ไปปราบโจร โดยใช้สกินแคร์ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสารพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเศรษฐีใจบุญที่มีอิเล็กตรอนเหลือเฟือ จะบริจาคอิเล็กตรอนให้กับโจรทำให้โจรเนี่ยมีคู่แล้วสงบลงโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่เดือดร้อน ซึ่งสารอนุมูลอิสระเนี่ยมีเยอะมากที่เรารู้จักกันดี เช่น วิตามินซี วิตามิน E แล้วครีมกันแดดของเพื่อนๆเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระตัวไหนคะ ทางแบรนด์ใส่มากี่เปอร์เซ็นต์ และถึงโดสที่หวังให้เห็นผลได้หรือเปล่า คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ